ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปโดยที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้ up and down นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะ บางครั้งบางทีเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ทุกๆอย่างมันกำลังจะไปได้ดีนะ มันกำลังจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ทุกๆอย่างกำลังเข้าที่เข้าทาง มันจะต้องมีอนาคตร่วมกันที่สดใสนะคะ แต่บางครั้งบางทีเนี่ย ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งไปเลย ก็จะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูไม่มีทางไป มันดูสับสน มันดูไม่แน่ใจยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์นี้ก็คือจะค่อนข้างหน่วงนิดนึงนะคะ คือไม่ได้ให้ความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งไปแบบให้กับคุณแบบ 100% บางช่วงก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความหวังมาก บางช่วงก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่มีความหวังเลยนะคะ บวกกับ main energy ที่ออกมานะคะ เป็นไพ่ Five Cups นะคะ 5 ถ้วยนะ ตามมาด้วย Knight of Wands นะคะ Wheel of Fortune นะคะ Knight of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Wands ตอนนี้อาจจะอยู่ในจุดที่ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะอยากถอยนะคะ หรือว่าอยากที่จะพอ อยากที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆ เพราะว่าบางคนนะคะ ชาวราศีมีน ลัคนามีน คุณมีความรู้สึกว่าคุณสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่ามันหนักหน่วงมากๆเลยตอนนี้ จิตใจคุณเนี่ยมันไม่พร้อมในการที่จะสู้อะไรกับใครแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่นิ่งๆ คุณอยากอยู่เงียบๆนะคะ ไม่อยากต่อสู้อะไรใดๆกับใครมากนะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยพยายามนะคะ ในการที่จะถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้หรือว่าคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเหมือนตอนที่คุณพยายามที่จะห่างจากเขา เขาเองก็พยายามในการที่จะเข้าหาคุณนะคะ ถึงแม้ว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีมีนลัคนามีนจะพยายามแบบปัดป้อง หรือพยายามจะหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาเหมือนเดิมได้โดยง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีโอกาสที่คุณจะไปใจอ่อน เนื่องจากคำพูดหรือคำสัญญานะคะ เขาจะพยายามหนักมากๆเลยในเดือนเนี้ยเพื่อที่จะแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขาต้องการคุณจริงๆนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเข้าหาคุณด้วยการกระทำที่เขาไม่เคยทำมาก่อน อาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์ การซื้อของ การ service อะไรต่างๆให้นะคะ รวมถึงคำพูดหรือว่าคำสัญญาของเขาด้วยนะคะ เขาอาจจะมีการพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตว่าโอเค เขาจะไม่ทำแบบเดิมอีกนะ เขาจะไม่ทำแบบนู่นแบบนั้นแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็อาจจะตกลงแบบเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยนะคะ ว่ายังไงก็จะไม่มีทางที่จะแบบ ทำอะไรแบบเดิมอีกแล้ว มันจะไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ความพยายามของเขาบวกกับคำพูดนะคะ แล้วก็บวกกับคำมั่นสัญญาของเขาเนี่ยอาจจะทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึก เชื่อนะคะได้โดยง่าย บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณมีนนะคะ ในเดือน December นี้นะคะ จะเป็นยังไงอีก Tower นะคะ The Moon Temperance นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Hangman คุณมีโอกาสใจอ่อนสูงมากๆเลยนะคะ จากการที่เขากลับมาในครั้งนี้คุณมีโอกาสที่จะใจอ่อนสูงมากๆ เนื่องจากว่าเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณตลอด เขาพยายามที่จะทำดี เขาพยายามพิสูจน์ตัวเอง เขาพยายามที่จะทำให้คุณเห็นว่าเขานั้นยังต้องการคุณจริงๆ และคุณเองคือคนที่สำคัญ นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคุณมีนที่พยายามปัดป้องตัวเองให้แบบไม่ค่อยไปอะไรกับเขามาก คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะแบบ ใจอ่อนนะคะ ได้โดยง่าย ดูความรู้สึกกันดีกว่านะคะว่า แล้วเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณคะ December นี้นะคะ เขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณ เอาจริงๆ คนคนนี้ไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปหรอก เพราะว่าเขารู้ว่าตัวคุณเองอะรักเขาขนาดไหน เขารู้ว่าตัวคุณเองมีความรู้สึกดีให้กับเขามาก คุณรักเขามาก คุณให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับเขาได้ในแบบที่ไม่มีใครสามารถที่จะให้เขาได้แบบขนาดนี้อีกแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบการให้อภัย คือการที่เขาไม่น่ารักเนี่ย มันอาจจะไม่มีใครที่ให้อภัยเขาได้ขนาดนี้ การที่เขา ทำนู่นนั่นนี่แล้วเขาต้องการความช่วยเหลือ มันไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเขาได้มากเท่าคุณอีกแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบเขาเห็นข้อดีหรือส่วนดีของคุณในเรื่องของความรู้สึกที่คุณมีให้ แต่ซิก็จะบอกว่าใน way นี้ก็คือมันเป็นการ take advantage มากกว่า คือการเห็นประโยชน์จากสิ่งที่คุณมี ความรู้สึกที่คุณมีให้เขาเยอะแยะมากมาย ความรักที่คุณมีให้เขาเยอะแยะมากมาย เขาดันมองมุมนี้เป็นมุมที่เขาแบบรู้สึกว่าเขาอยากที่จะมีเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าให้เขาไปหาเองข้างนอกเนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงว่าคนที่รักเขาแล้วคนที่ให้เขาได้ขนาดเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ซึ่งตัวเขาเองก็รู้ด้วยนะคะว่าความรักของคุณนั้นมีค่าและเขาก็เลยอยากที่จะยังมีคุณต่อไป แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกตามตรงว่าเขาเองก็ยังอยากที่จะเป็นตัวเองอยู่ด้วย คือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พร้อมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอะไรที่มันผูกมัด เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น commitment แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดูแล้วเขาเป็นคนขี้เบื่อประมาณหนึ่งนะคะ คือไม่สามารถอยู่ในสภาวะใดสภาวะหนึ่งได้นาน คุยอะไรกับใครนานๆอะไรเงี้ยก็จะมีความรู้สึกเบื่อ ทำอะไรนานๆก็จะมีความรู้สึกเบื่อนะ เพราะฉะนั้นดูแล้วคนคนนี้อาจจะยากในการที่เขาแบบอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปในระยะยาว คือเขารู้ว่าคุณคือคนที่มีค่า เขารู้ว่าคุณคือคนที่รักเขา อยู่กับคุณแล้วมีความสุขใช่ แต่เขาก็อยากมีความเป็นตัวเองด้วย เพราะว่าเขารู้สึกว่า commitment นั้นมันน่าเบื่อ หรือว่าการที่อยู่แบบ จุดใดจุดหนึ่งอะไรเงี้ยนานๆมันน่าเบื่อสำหรับเขานะคะ คุณมีนนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะใน December นี้ เขาทำให้คุณรู้สึกดีมากๆกับการที่เขากลับมานะคะ คุณ มีความเชื่อว่ามันจะดี มันจะโอเค แล้วก็ทุกอย่างมันจะแบบ มันจะสามารถที่จะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะคะ คุณมีโอกาสที่จะใจอ่อนจากคนคนนี้เนื่องจากว่าเขาแสดงออกให้คุณเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเขานั้นยังอยากที่จะมีคุณต่อไปจริงๆนะคะ แต่ เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ คุณจะเห็นว่าเขานั้นยังคงเป็นคนเดิม นะ เขายังเป็นคนเดิมอยู่ ในช่วงเวลาที่เขาต้องการให้คุณกลับมา เขาก็ทำดีมากๆ แต่พอคุณกลับไปหาเขาแล้วว่าสิ่งดีๆเหล่านั้นมันเริ่มลดน้อยถอยลงไป ซึ่งเรื่องพวกนี้มันจะทำให้คุณไปสงสัยในอนาคตนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่เขาพูดมามันจริงหรือเปล่า ประมาณนี้ ใดๆก็แล้วแต่นะคะสำหรับใน December นี้ฉันมองว่าคุณมีนมีโอกาสสูงมากๆที่จะให้โอกาสกับคนที่เขาเข้ามาพยายามในการที่จะดึงคุณกลับไปในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ เขาเนี่ยในมุมของเขานะถ้าเขาเสียคุณไปเนี่ยเขาเสียดายแน่นอนนะคะแล้วก็ ฉันมองว่า ในจุดๆนี้ในเดือนธันวาคมเนี้ยในจุดที่คุณไม่คุยกับเขาเนี่ยมันทำให้เขาค่อนข้างที่จะกังวลนะเพราะฉะนั้นเขามีอะไรในตัวเนี่ยเขาก็จะพยายามทุ่มสุดๆแหละเพื่อที่ว่าจะให้ได้คุณกลับมาแต่ว่าได้คุณกลับมาแล้วเขาก็จะนะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะซึ่งมองว่าเดือนนี้มีคนกลับมาจริงแต่ว่ายังไม่อยากให้คุณเชื่อหรืออะไรใดๆ 100% นะคะให้เวลาเป็นตัวตัดสินให้เวลาเป็นตัวช่วยคุณดีกว่านะคะอาจจะไม่ต้องเชื่อคำไพ่ก็ได้นะในวันนี้ ว่าแบบเขาจะดีหรือว่าเขาจะไม่ดีแต่ว่าให้ใช้เวลาในการดูไปก่อนว่าเขาเนี่ยคือคนที่ต้องการคุณจริงๆหรือเขาเป็นคนที่แบบเปลี่ยนไปแล้วจริงๆเขาเป็นคนที่อยากที่จะอยู่กับคุณจริงๆไม่ได้เป็นคำพูดที่พูดออกมาเพื่อที่จะดึงรั้งกันไว้แต่พอถึงเวลาจริงๆก็กลับไปทำอะไรแบบเดิมนะคะเอาคำความรักความสัมพันธ์ของคุณมีน ในเดือน December นี้นะคะ คุณต้องมีสติอย่างหนักเลยอะจริงๆนะ แล้วก็คำพูดควรจะสัมพันธ์กับการกระทำถ้า once คำพูดไม่สัมพันธ์กับการกระทำ ก็ให้คุณรู้ได้เลยว่ามันมีอะไรที่ผิดแปลกไปอย่างแน่นอนให้เชื่อสัญชาตของตัวญาณให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง นะคะ สำหรับคนเก่าๆที่กลับเข้ามา ถ้าเขาเคยทำอะไรที่ไม่ค่อยน่ารักอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่เขาจะทำซ้ำอีกนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกนะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนในเดือน December นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ